สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุน ETF ตัวหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะนะคะ JP Morgan Nasdaq Equity Premium Income ETF หรือ JEPQ ค่ะ
ครับผม
เห็นว่าเน้นจ่ายปันผลรายเดือนจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีด้วย น่าสนใจมาก ข้อมูลเราวันนี้มาจากบทความวิเคราะห์ชื่อ JEPQ เจาะลึก ETF ปันผลสูงหุ้นเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมาดูกันว่ากลยุทธ์เขาเป็นยังไงทำไมถึงให้ปันผลได้ แล้วมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง
ครับ จริงๆ หัวใจสำคัญของ JEPQ เลยนะครับ คือวิธีที่เขาหาเงินมาจ่ายปันผลนี่แหละครับ คือเขาไม่ได้รอแค่ปันผลจากหุ้นที่ถืออย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แต่ใช้กลยุทธ์ Options เข้ามาช่วยเสริมรายได้ด้วยครับ พูดง่ายๆ ก็เหมือนกับว่ายอมแลกโอกาสทำกำไรสูงสุดไปบางส่วน เพื่อให้ได้กระแสเงินสดกลับมาสม่ำเสมอแทน
น่าสนใจจังค่ะ ประเด็นเรื่องการยอมแลกเนี่ยแหละ งั้นเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ JEPQ นี่เขาจัดเป็นกองทุนประเภทไหนคะ เหมือนจะเป็นแบบ actively managed ใช่ไหมคะ คือมีคนคอยบริหารจัดการไม่ได้ล้อตามดัชนีเป๊ะ
ใช่ครับ เป็น actively managed
ๆ แล้วก็เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่ม NASDAQ ร้อยๆ โดยเฉพาะหุ้นเทค
ถูกต้องครับ แล้วก็กลยุทธ์หลักที่ว่าเนี่ย คือการทำ covered call
Covered call
อืม
ค่ะ
ครับ ถ้าให้อธิบายง่ายๆ ก็คือ กองทุนจะขายสิทธิ์ในการซื้อหุ้น หรือ call option นะครับ ที่กองทุนถือครองอยู่ให้กับคนอื่นไป แล้วเขาก็จะเก็บค่าธรรมเนียมตรงนั้น หรือที่เรียกว่า premium
อ๋อ
ใช่ครับ ซึ่งพรีเมียมตรงนี้แหละครับ คือแหล่งรายได้สำคัญที่เขาเอามาจ่ายปันผลรายเดือน
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็นะครับ นอกจาก covered call แล้ว เขายังใช้เครื่องมืออีกตัวด้วย คือ Equity Linked Notes หรือ ELNs
ELNs อันนี้คืออะไรคะ
มันเป็นเหมือนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งครับ ที่ผลตอบแทนมันจะไปผูกกับราคาหุ้นที่ทีหนึ่ง กองทุนก็ใช้ตัวนี้เป็นอีกทางในการสร้างรายได้เสริมเข้ามาครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ก็บริหารโดย JP Morgan ซึ่งก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากครับ เป็นชื่อที่ใหญ่อยู่แล้วในวงการการเงิน
พวก Top 10 Holdings มีใครบ้างคะ
ครับ ก็จะมีพวก Nvidia Microsoft Apple Amazon
โอ้โห ชัดเลยนะคะว่าเน้นเทคใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ หลายตัวนี่ก็มีสิ่งที่เรียกว่า economic moat ด้วยนะครับ คือมีความได้เปรียบในการแข่งขันสูง คู่แข่งตามยาก
อืม ค่ะ แต่การที่มันกระจุกตัวในหุ้นเทคแบบนี้มันมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
ก็มีครับ คือมันก็เป็นได้ทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะ จุดแข็งคือได้โตไปกับบริษัทเทคชั้นนำของโลก แต่จุดอ่อนก็คือถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นเทคมันผันผวนหนักๆ หรือว่าปรับฐานลงแรงๆเนี่ย พอร์ตก็จะได้รับผลกระทบไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
เข้าใจค่ะ มาดูเรื่องตัวเลขที่หลายคนสนใจกันดีกว่าค่ะ เรื่องปันผล จุดเด่นเขาคือปันผลรายเดือน แล้วก็มีตัวเลข 30 day SEC yields ที่เคยเห็นว่าสูงมาก อย่างในข้อมูลบอกว่าเคยถึง 4.4%
ครับ ตัวเลขนั้นสูงจริง แต่ต้องย้ำนิดนึงว่ามันเป็นตัวเลขในอดีตนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดในช่วงนั้นๆด้วย
ค่ะ แล้วค่าธรรมเนียมล่ะคะ expense ratio 0.35%นี่ถือว่าโอเคไหมคะสำหรับกองทุนแบบ active
ก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับสำหรับกองทุนที่มีการบริหารเชิงรุก มีการใช้กลยุทธ์ Options แบบนี้ 0.35%ก็ไม่ได้ถือว่าแพงจนเกินไป
ทีนี้พอพูดถึงผลตอบแทนสูง มันก็ต้องมาคู่กับความเสี่ยงเนาะคะมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องรู้บ้างคะ
แน่นอนครับ อย่างแรกเลยก็คือความเสี่ยงของตลาดหุ้นเทคเอง อันนี้ก็เป็นปกติของหุ้นกลุ่มนี้อยู่แล้วที่บางช่วงก็อาจจะผันผวนสูง แต่ความเสี่ยงที่เฉพาะตัวของ JEPQ จริง ๆ เนี่ย มันมาจากกลยุทธ์ cover call ที่เราคุยกันไป
อ๋อ ที่ว่ามันจำกัด upside
ใช่ครับ คือมันจำกัดโอกาสทำกำไรสูงสุด หมายความว่าถ้าหุ้นที่กองทุนถืออยู่เนี่ย ราคาเกิดพุ่งขึ้นไปแรงมากๆ กองทุนอาจจะไม่ได้กำไรเต็มที่เท่ากับการถือหุ้นตัวนั้นเฉยๆ เพราะว่าได้ขายสิทธิ์ซื้อหรือ call option ออกไปแล้ว
อืม
แล้วรายได้จากค่าพรีเมียมเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงตามความผันผวนของตลาดด้วย
แล้ว ELN ล่ะคะ มีความเสี่ยงอะไรไหม
ตัว ELN ก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างครับ เช่น เรื่องสภาพคล่อง อาจจะไม่ได้ซื้อง่ายขายคล่องเท่าหุ้นทั่วไป แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องคู่สัญญาหรือ counterparty risk คือคนที่ออก ELN ส่วนใหญ่ก็เป็นสถาบันการเงินใหญ่นะครับ แต่ในทางทฤษฎีก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างแม้จะน้อยมากก็ตาม แล้วก็อีกเรื่องคือภาษีครับ เรื่องภาษีจากเงินปันผล อันนี้ก็แล้วแต่ประเทศแล้วแต่บุคคลอีกทีหนึ่ง
พอพูดถึงเรื่องจำกัด Upside เพราะ Covered Call ทำให้นึกถึงกองทุน QQQ เลยค่ะ ที่เขาลงทุนตามดัชนี NASDAQ 100 ตรงๆ แบบนี้ก็แปลว่าถ้าตลาดเทคเป็นขาขึ้นแรงๆ จริง ๆ ผลตอบแทนรวมของ JEPQ ก็อาจจะสู้ QQQ ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือสิ่งที่ต้องแลกไปเลยสำหรับการเลือก JEPQ
แต่
แต่ในทางกลับกันนะครับ ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันว่า JEPQ เนี่ย ความผันผวนโดยรวมมักจะน้อยกว่า QQQ
อ๋อ ค่ะ
แล้วถ้าเป็นช่วงที่ตลาดมันไม่ค่อยดีเป็นขาลง หรือว่า sideways คือนิ่ง ๆ ไม่ไปไหนเนี่ย JEPQ ก็มีแนวโน้มที่จะขาดทุนน้อยกว่า QQQ ครับ เพราะว่ามันมีรายได้จากค่าพรีเมียมของ Covered Call เข้ามาช่วยพยุงไว้อยู่
อืม ชัดเจนเลยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือน JEPQ เขาออกแบบมาเพื่อนักลงทุนกลุ่มหนึ่งเลยนะคะ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมด ใครน่าจะเหมาะกับกองทุนนี้ที่สุดคะ
ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอครับ อยากได้ปันผลเป็นรายเดือน แล้วก็อาจจะชอบความผันผวนที่น้อยลงหน่อย ไม่อยากให้พอร์ตเหวี่ยงแรงมาก
ค่ะ
แต่ก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในระยะยาวอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ายอมรับได้กับการที่จะพลาดโอกาสทำกำไรสูงสุดไปบ้าง ในช่วงที่ตลาดมันร้อนแรงมากๆ
แล้วถ้ากลับกันล่ะคะ ใครที่ไม่น่าจะเหมาะหรืออาจจะไม่ชอบ JEPQ
ก็น่าจะเป็นนักลงทุนที่เน้นการเติบโตของเงินต้นเป็นหลักเลยครับ คืออยากได้ Capital Gain สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้
กลุ่มนี้อาจจะมองว่าไอ้การจำกัด upside เนี่ยเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างใหญ่
อืม ค่ะ
เขาอาจจะเลือกไปลงทุนใน QQQ หรือว่าเลือกหุ้นเทคเป็นรายตัวโดยตรงไปเลยน่าจะตอบโจทย์มากกว่า สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือต้องทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าไอ้กลยุทธ์ covered call กับ ELN เนี่ยมันทำงานยังไง มีข้อดีข้อจำกัดตรงไหนบ้าง ก่อนตัดสินใจลงทุน
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ก็ถือว่า JEPQ เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่อยากสร้างกระแสเงินสดจากหุ้นเทค แต่ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขเรื่องการจำกัดโอกาสทำกำไรสูงสุดไป การตัดสินใจสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่น ๆ นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าถ้ามองไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ในโลกที่เทคโนโลยีมันอาจจะยิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น หรืออาจจะผันผวนมากขึ้น หรือน้อยลงก็แล้วแต่เอ๊ะกลยุทธ์การสร้างรายได้แบบ JEPQ ที่เน้นเก็บค่าพรีเมียมไปเรื่อย ๆ เนี่ย เมื่อเทียบกับการถือหุ้นเทคโดยตรงเพื่อรอการเติบโตของราคาหุ้นแบบเต็ม ๆ ในระยะยาวมาก ๆ คิดว่ารูปแบบไหนมันจะยังคงน่าสนใจอยู่ หรือน่าสนใจกว่ากันในอีกสัก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าครับ